ไม่รู้จะสงสารช่างหรือพากันปรบมือให้กับวิธีรับมือลูกค้าที่แสนขี้วีนเหล่านี้ดี กับช่างท้อป ด็อกอาร์ มีชื่อจริงว่าภานุพงษ์จงจิต ช่างอาบน้ำตัดขนเหล่าน้องหมาน้องแมวชื่อดัง มีผู้ติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน ซึ่งช่างท็อปเป็นคนนครศรีธรรมราช อดีตเคยเป็นลูกจ้างร้านอาบน้ำตัดขนสัตว์ ก่อนจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง แม้จะเคยปิดไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ด้วยใจที่รักสัตว์ จึงเปิดอีกรอบ ล่าสุดได้ประมาณ ห้า ปีแล้ว และไม่ว่าลูกค้าจะดุแค่ไหน ช่างก็ไม่หวั่น คุยได้หมด ใช้ใจแลกใจ แม้ลูกค้าจะตึงสุดๆ แต่เหมือนฟ้าคัดสรรให้ต้องมาเจอกันให้ได้
ให้จับคอ ถึงไงคออ่ะเออแล้วในคออ่ะไม่มีคอ หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นอย่าเกาะตรงนี้หันไปทางนู้นเออเดี๋ยวรู้ อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเหล่าน้องแมวขี้วีน ใช้สายตาโหดมองจนเกรงตลอดเวลา หรือว่าจะเป็นน้องหมาสายโวยวายที่ไม่ชอบอาบน้ำเป่าขน แต่ลูกค้าบางตัวก็นิ่ง นิ่งซะจนงง แต่ไม่ว่ายังไงช่างท็อปก็เอาอยู่แน่นอน
ให้จับคอ ถึงไงคออ่ะเออแล้วในคออ่ะไม่มีคอ หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นอย่าเกาะตรงนี้หันไปทางนู้นเออเดี๋ยวรู้ อืม อืม อืม
ช่างท็อปเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอย่างน้องหมาน้องแมวจะดุแค่ไหน แต่ช่างท็อปก็เอาใจเข้าแลก พยายามทำความคุ้นเคย น่ารักขนาดนี้ ลูกค้าติดใจ ครั้งต่อไปจะไม่วีนแน่นอน